สวัสดีค่ะมาเจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าวันนี้นะคะนุ้ยเอารถเจ็ดที่นั่งรถสไตล์ครอบครัวมาให้ลูกค้าแล้วนะคะวันนี้ใครบอกว่าไปเจอรถเจ็ดที่นั่งแบบว่าโหย เอื้อมไม่ถึงหลายแสนบาทจริงๆแต่วันนี้ลูกค้าขาผ่อนเพียงแค่ หกพัน เท่านั้น ลูกค้าผ่อน หกพัน นะคะสำหรับได้รถเจ็ดที่นั่ง Pajero Sport เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว วี หก ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าของแต่งเต็มชุดแต่งแน่นจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะลูกค้าและที่สำคัญลูกค้าขานั่งได้ทั้งครอบครัวไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยมาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้มีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับคันนี้ด้านหน้าเห็นแล้วหล่อมาเลยก็คือแต่งชุดแต่งมาให้เต็มแล้วนะคะคันนี้เป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาวมุกเลยแม็กมาขอบ สิบเจ็ด เรียบร้อยนะคะมาด้านข้างนี่เป็นเครื่อง วี หก นี่เลยนะคะตัวนี้นะคะมีกันศาสตร์ให้ลูกค้า Pajero Sport ตรงรุ่นเนาะสำหรับรถสายครอบครัวก็จะมีตรงนี้ค่ะแหลกหลังคาให้เรียบร้อยนะคะที่สำคัญรถสูงเราก็จะต้องมีบันไดข้างแบบนี้บอกเลยนะว่าแข็งแรงนะลูกค้า แข็งแรงจริงๆนะอ่ะเปิดดูด้านในก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะปูพรมกระดุมให้รอบคันพรมกระดุมไม่ใช่แค่ใส่แค่ด้านหน้านะลูกค้านะเห็นไหมมาถึงด้านข้างด้านหลังทุกช่องนะคะมีครบหมดเลยและคันนี้นะคะยังมีจอนะคะเป็นจอที่สามารถมองกล้องหลังได้อีกต่างหากโอ้โหพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันทุกอย่างครบเลยลูกค้าถ้าใครอยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวคันนี้ต้องไม่พลาดกับราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแถวสองลูกค้าเห็นไหมคะเอ๊ะทำไมมันอยู่อยู่แบบนั้นนะคะไม่เราพับเบาะให้เรียบร้อยพับให้ดูก่อนเลยว่าด้านข้างสามารถพับได้นะคะหกสิบ สี่สิบเลยและที่สำคัญยังมีจอบนก็คือจอกลางนะคะสามารถที่จะเปิดทีวีให้น้องๆหนูๆดูได้นะคะการ์ตงการ์ตูนจัดไปค่ะลูกค้าเพราะว่ามันคือรถครอบครัวจริงๆนะอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยค่ะสำหรับด้านท้ายนี่มีเซ็นเซอร์ให้อีกสองจุดและที่นุ้ยบอกว่ามีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะมาดูต่อเลยค่ะ นี่เปิดมาแล้วว้าวเลยนะว้าวอะไร ลูกค้าดูเม็ดอาร์คและดูน็อตทุกตัว ลูกค้าอาจจะเห็นฝุ่นหน่อยนะ เพราะว่าเราเอามาแล้วแบบว่าเราล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาถ่ายเลยแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายนะคะนี่ นะ แถวสามพับเบาะให้เรียบร้อยแล้วแถวสามลูกค้าเห็นไหมคะสามารถพับได้ด้านนู้นด้วยแล้วก็ดึงเบาะขึ้นมานะคะอ่าอันนี้นุ้ยพับแบบเรียบเนียนให้เลยนะลูกค้าจะได้วางของ ปูปูปิกนิกก็ได้นะเออคือรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยส่วนมากด้านหลังเนี่ยลูกค้าจะเอาไปปูปิกนิกนะแล้วก็ให้น้องๆหนูๆเด็กๆนั่งนะคะเนาะอ่าตัวนี้ก็เป็นพวกกล่องนะคะสัมภาระต่างๆนะคะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะผ่อนเพียงแค่ หกพัน เท่านั้นลูกค้าขานะอ่ะมาค่ะ เน่พวงมาลัยเป็น multifunction และลูกค้าดูค่ะให้ดูน็อตอีกที นะเออ นะคะและเบาะ จะเป็นเบาะในส่วนของตัวคนขับนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ไฟฟ้าเลยนะคะสะดวกสบายค่ะสำหรับไปกันทั้งครอบครัวไปกันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับคันนี้ Pajero Sport เครื่อง วี หก นะคะ สามจุดศูนย์ จี ที ใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้ที่เบอร์ปักหมุดไว้ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสายด่วนโทรเลยนะคะนุ้ยรับสายได้ตลอดเลยค่ะนะคะเราเจอกันใหม่กับแตงโมคาร์บอกเลยโปรโมชั่นดีๆเรามีอีกมากมายแค่คุณกล้าที่จะโทรมาหาเราสอบถามเราปรึกษาไฟแนนซ์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะคะใครสนใจรีบติดต่อนะคะสำหรับฝากไว้ด้วยค่ะสายครอบครัวสายลุย Pajero Sport คันนี้สวัสดีค่ะ